อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม อ่ะครับข่าวนี้ก็เป็นข่าวเล่าสู่กันฟังสักเล็กน้อยสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมมือเดียวนะครับกับผู้สร้าง วี อาร์ Kanojo ครับประกาศยกเลิกเกมเวอร์ชันทุกเพศทุกวัยและเปลี่ยนมาทำเกม สิบแปด บวกเต็มตัวลง Steam นะครับทาง Illumination นะครับซึ่งไม่ใช่สตูที่ทำ Minion นะครับแต่ว่าเป็นอดีตทีมงานของทาง Illusion ประกาศว่าตัดสินใจยกเลิก วี อาร์ Kanojo สำหรับเวอร์ชันทุกเพศทุกวัยและเปลี่ยนแนวทางมาเป็นเกม สิบแปด บวกสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นแบบเต็มตัวนะครับเดิมทีเราวางแผนที่จะออกเกมนี้บน Steam ในเวอร์ชันสำหรับทุกวัยแต่หลังจากได้คุยกับทาง Steam อย่างถี่ถ้วนแล้วเราจึงตัดสินใจที่จะวางขายเกมนี้ในเวอร์ชันสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นซึ่งทาง Illumination ได้กล่าวไว้นะครับซึ่งทาง Illumination ยังเชื่อว่าแนวทางใหม่จะเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่จะส่งมอบประสบการณ์การเล่นสุดพิเศษที่ลุ่มลึกขึ้นให้อิสระเพิ่มขึ้นอย่างมากในการถ่ายทอดเสน่ห์ของตัวละครและก็เรื่องราวได้ดีกว่าที่เคยมีมานะครับและก็ให้สัญญาว่าตัวเกมเต็มจะทำให้ผู้เล่นทุกคนพึงพอใจสำหรับ วี อาร์ Kanojo ครับเป็นผลงานใหม่ของผู้อำนวยการสร้าง วี อาร์ Kanojo ที่เป็นการรีเมคใหม่ทั้งหมดให้สนุกขึ้นและน่ารักกว่าที่เคยมีมาที่ผู้เล่นจะได้รับประสบการณ์พิเศษกับยูฮิซากุระแฟนสาวในฝันตั้งแต่ป้อนเค้กดูหนังทำอะไรด้วยกันสองคนนะครับเล่นจำจี้ด้วยกันสองคนและเกมจะเป็นมุมมองสามร้อยหกสิบองศาสามารถโต้ตอบในเกมได้อย่างเต็มรูปแบบและเกมนี้ต้องใช้อุปกรณ์ วี อาร์ ในการเล่นนะครับสำหรับ วี อาร์ Kanojo ครับจะวางขายบน พี ซี ใน Steam นะครับประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับใครมี วี อาร์ และใครชอบเล่นเกมมือเดียวก็รอกันได้นะครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผมเพราะว่าเกมนี้มีอีเวนต์เข้ามาในไทยแล้วครับสำหรับ Genshin Impact ครับเตรียมจัดงานออฟไลน์ในไทยพร้อมแจกมอเตอร์ไซค์มาวิก้าของจริงในเดือนมกราคมนี้นะครับทาง HoYoverse ครับเตรียมจัดงานกิจกรรม Pop-up ของทาง Genshin Impact เป็นการต้อนรับการมาถึงของเทพแห่งไฟมาวิก้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบเก้า มกราคมนี้โดยในไทยครับจะจัดขึ้นสองที่ครับก็คือ Central โคราชณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า และก็ Central Westgate ณ ลานน้ำพุชั้นสอง ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในงานจะมีกิจกรรมและของแจกต่างๆให้ผู้ร่วมงานและรับของที่ระลึกกลับบ้านด้วยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือคนที่ทำกิจกรรมในบูธเนี่ยจะได้รับบัตรหนึ่งใบหรือมียอดสั่งซื้อสินค้าครบทุกสามร้อยห้าสิบ บาทจะได้รับบัตรหนึ่งใบที่จะมีรางวัลพิเศษให้กับผู้โชคดีในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพั พันยี่สิบห้า อย่างเช่นแพ็คสินค้า Genshin Impact ยี่สิบ รางวัล และรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือมอเตอร์ไซค์ธีมมาวิก้าของจริงขับได้จริง หนึ่ง รางวัลครับ ถ้าใครสนใจที่อยากเข้าร่วมงานก็รอกันได้นะครับ เพราะยังเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งเดือนไปร่วมงานกันได้นะครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวที่น่าเศร้าสำหรับคนที่อยากได้เครื่องคอนโซลแบบมินินะครับ กับ Sega ยังไม่มีแผนนำเก็บ Dreamcast มาทำเป็นเครื่องรุ่นมินิ เพราะอยากทำสิ่งใหม่ๆมากกว่านะครับ คือช่วงหนึ่งเนี่ยทาง Sega ได้จำหน่ายเครื่องเกมเรโทรแบบมินินะครับ อย่างเช่น Genesis Mini และก็ Genesis Mini สอง หรือที่คนจะเรียกคุ้นกันว่า Mega Drive Mini ซึ่งทดลองกระแสเกมคอนโซลเรโทรมินิให้เด็กหนวดอย่างเราๆได้ระลึกความหลังกันนะครับ แต่เหมือนว่าทาง Sega จะไม่มีแผนที่จะดำเนินธุรกิจนี้ต่อ ถึงแม้กระแสตอบรับจะดีในระดับหนึ่งก็ตาม และถ้าเกิดใครคาดหวังว่าอาจจะมี Dreamcast Mini หรือว่า Saturn Mini ก็อาจต้องผิดหวังไปด้วยนะครับ ซึ่งทาง Sega Saturn คือเครื่องเกมคอนโซลยุคที่ ห้า ของ Sega ที่เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งที่สูสีกับ PlayStation ของทาง Sony อยู่ช่วงหนึ่งเลย แต่หลังจากที่ Dreamcast ซึ่งเป็นคอนโซลรุ่นที่ หกพ่ายแพ้ขาดลอยให้กับ พี เอส สอง นะครับทำให้ทาง Sega ประกาศวางมือจากการสร้างเครื่องเกมคอนโซลและหันไปเน้นทำเกมแทน ซึ่งทั้งสองเครื่องนี้ก็ถือว่ามีแฟนๆติดตามอยู่ในระดับหนึ่งครับ ในบทสัมภาษณ์กับ The Guardian ครับทางคุณชูจิอุซุมิครับประธานบริษัท Sega กล่าวว่า ทางบริษัทยังไม่มีแผนที่จะพัฒนาเครื่องเกมคอนโซลเรโทรมินิตัวใหม่ โดยเขากล่าวว่าความมุ่งมั่นของบริษัทคือการมุ่งไปข้างหน้า และสร้างสิ่งใหม่ๆสำหรับผู้เล่นเกมยุคใหม่ และบริษัทของเขาไม่ใช่บริษัทที่ทำเกมเรโทรแต่อย่างใด ผมจะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การทำเครื่องมินิ มันไม่ใช่แนวทางของผม ผมต้องการที่จะทำตามความต้องการกลุ่มผู้เล่นยุคใหม่มากกว่า คือเราไม่ใช่บริษัททำเกมเรโทร เราชื่นชมและให้คุณค่ากับมรดกกับผลงานในอดีตของเราก็จริง แต่ในขณะเดียวกันเราต้องส่งมอบสิ่งใหม่ๆด้วย มิฉะนั้นเราอาจกลายเป็นอดีตที่ไม่มีใครจำได้ และนั่นไม่ใช่สิ่งที่เรามุ่งหวังนะครับ ซึ่งคุณอุสมิกล่าวไว้นะฮะ หลายปีที่ผ่านมามีข่าวลือเกี่ยวกับ Dreamcast Mini หรือ Saturn Mini เป็นระยะเรื่อยๆนะครับ แต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงดูเหมือนลดน้อยลงไปแล้วครับตอนนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือ Sega ดูเหมือนมีความสนใจในเรื่องของการจัดจำหน่ายเกมแบบ Subscription ซึ่งอาจเป็นแนวทางใหม่ของธุรกิจที่ทางบริษัทมองหาในอนาคตนะครับ ใครมีความทรงจำยังไงเกี่ยวกับเครื่องเกม Sega หรือเกม Sega ก็บอกมากันได้นะครับ และถ้ามีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับผม ข่าวเกมจากคนไทยจากยูทูบเบอร์ชื่อดัง แต่ว่าอาจต้องพับโปรเจกต์ไปนะครับ กับ Rex Infernum ครับ เกม co-op สี่คนตะลุยปีศาจที่กำกับโดยคุณ Bay Riffer ประกาศวางมือชั่วคราว เพราะใช้งบสูงเกินไปครับหลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านะฮะก็ย้อนไปดูกันได้นะครับ ซึ่งล่าสุดครับคุณธนกฤษเชื้อวงศ์ครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีในนามคุณ Bay Riffer ยูทูบเบอร์ขวัญใจแฟนเกมขาร็อกก็ได้มีการเปิดเผยภาพ concept art ชุดแรกของ Rex Infernum หรือว่าราชันแห่งอเวจี เป็นเกมแนว Tactical Shooter มุมมองบุคคลที่ สาม ในธีมไซไฟสยองขวัญ ผสม comedy และเป็นเกม พี วี อี ที่ตัวคุณเบเองเขียนทุกทุกอย่างขึ้นมาเองทั้งหมด และขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับด้วย และประกาศวางมือกับโปรเจกต์นี้เป็นการชั่วคราวครับ โดยทาง Rex Infernum ได้รับบทเป็นอดีตนักสืบสาวที่มีเหตุจำเป็น ต้องผันตัวมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า จนวันหนึ่งต้องงัดทักษะเดิมของตัวเองออกมาเอาตัวรอดจากเรื่องอันเลวร้าย ซึ่งคุณ Bay Riffer เผยว่าเคยนำโปรเจกต์นี้ไปคุยกับนักพัฒนาหลายราย บางรายก็บอกเป็นไปได้ที่จะทำแต่บางรายก็บอกว่าอาจจะไหวเลยใส่ให้คนรอบข้างช่วยวาดบ้าง จ้างบ้างใช้ เอ ไอ บ้าง พอมีภาพคอนเซปต์ที่พอจะใช้ได้บ้าง แต่กลายเป็นว่าเกมนี้น่าจะใช้ทุนสร้างมหาศาลมากๆ อาจไม่จบที่ ห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงมากๆ แต่ตัวเขาไม่มีเงินมากพอ และหากลดทอนองค์ประกอบของเกมเพื่อให้พอกับงบประมาณต้องออกมาแย่แน่ๆ จนต้องขอวางมือออกจากโปรเจกต์นี้ไปก่อน ซึ่งคุณเบย์ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับว่า ผมจะโพสต์ความล้มเหลวของตัวเองว่าหน้าตามันเป็นยังไง ผมเสียเวลาอดหลับอดนอนมาเกือบปี นั่งกลั่นความคิดออกจากสมองทีละ step เพื่อให้เกมนี้มันออกมาสนุกที่สุดสำหรับคนที่ชอบอะไรแนวนี้ แต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงตัวเลขแม่งไม่ไหว จะให้ลดทอนลงก็ไม่รู้จะทำยังไง ให้มันสนุกทั้งที่ต้องตัดลูกเล่นที่คิดไว้ออกเกือบหมด จนเปลี่ยนไปเป็นแนวอื่น ผมลองแล้วพยายามลดนั่นลดนี่ เพื่อให้ต้นทุนไหว พยายามคิดเปลี่ยนแนวทางการนำเสนอ แต่ดูทรงแล้วเสร็จออกมาแม่งกากแน่ๆนะครับซึ่งคุณเบย์กล่าวไว้นะครับอย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากเป็นการวางมือเพียงชั่วคราว และแนวคิดกับบทต่างๆ ก็เขียนเสร็จแล้ว ทางคุณ Bay Riffer จึงคิดว่าน่าจะไปจดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเผื่อจะได้สร้าง หากพบเจอกับนักลงทุนที่พร้อมหรือคนมีเงินพอ หรือว่าตัวเองจะมีเงินพอที่จะทำเกมนี้ในอนาคตครับ แล้วก็คุณเบย์กล่าวปิดท้ายนะครับว่างั้นพอแค่นี้ครับ ถ้าจะให้เขียนเกมประกาศออกมา ปล่อยให้คอนเซปต์นี้มันตายไปกับตัวผม จบที่ผมแล้วกัน จนกว่าผมจะรวยโคตรๆหรือจนกว่าจะเจอเนื้อคู่ผู้พร้อมลงทุน ผมเขียนทุกอย่างไว้หมดแล้วทั้งระบบทั้งวางเนื้อเรื่องไป สิบสี่ บท ทั้งหมดศูนย์เปล่า แต่จะไปจดลิขสิทธิ์กันไว้ก่อนเผื่อได้สร้างนะครับ ก็เกมคนไทยก็เข้าใจว่าทำเกมเกมหนึ่งมันใช้งบเยอะนะครับ แต่ว่าการพับโปรเจกต์มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับสำหรับการสร้างเกมในยุคสมัยใหม่นี้ แต่ถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้นะครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ